สวัสดีค่ะวันนี้จะมาทำชาเลนจ์ปิดตาให้เลือก
อ่า โอเค เลือกอันนี้ค่ะ ลองชิมดู นี่ค่ะ คืออะไรคะ
เกลือเกลือชมพู
เกลือ เอ่อเกลือสีชมพู
เปิดไม่ได้ โอ๊ย
โอ๊ย อ่ะชิมดูดิ รสชาติเป็นไง
เค็มแน่นอน
อ่าใส่มือดิหมุนใส่มือดิ ใส่มือดิเออเอา
อุ๊ย
เป็นไง
เอ๊ะเปรี้ยว
เปรี้ยวเอ้ย เปรี้ยวหรือเค็ม
เค็ม
โอเค็มโอเคอ่าไว้เก็บไว้เสร็จไปหนึ่ง อ่ะ อันนี้อันต่อไป อะไรเนี่ยเรียกว่าอะไรพริกไทยดำ
พริกไทย
อ่ะหมุนหมุนใส่มือดิ
นี่อันเดียวพอ
อีกหน่อยดิยังไม่เห็นเลยหมุนดิ หมุนก่อน
เผ็ด
อ่ะ ให้ดูด้วย หมุนดิหมุนหมุนเออใช่ใช่หมุนหมุนหมุน อ่าโอเคชิมชิมดูดิ
นี่
เป็นไง
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดหอมไหม
หอม
หอมโอเคปิดฝาไว้ อันนี้อะไร หันหมุนมาดิหมุนมาหมุนมา หมุนให้เห็นตัวหนังสือหน่อย คืออะไร
สอง สบาย
โรสแมรี่อ่า
รสเบอร์รี่
โอเค อ่ะ
ชอบ
ให้ใส่มือดิ ไหนเขาดูหน่อย ดูหน่อยโอเคชิมดูดิ
อืม
เป็นไงรสชาติ
อร่อย
อร่อย โอเคจบหรือยัง
แค่นี้
โอเคจบ challenge ยังตอนนี้
ยัง จบแล้ว
เดี๋ยวแล้วโอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย